ผมช่องไอ้ป่าหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็น นี้เอ่อหมอนรองให้นมขนาดเจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบนะครับ ถอดซักได้เนาะ โอเค เดี๋ยวลองแกะให้ชมกัน นี่ครับ ก็แกะออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ นี่ใหญ่ใหญ่อยู่นะครับ เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบเนาะ อ่า นี่เขาไม่รูดซิปมานะครับ ให้ดูตัวเนื้อเนี่ย ไปรูดซิปมา ไม่ไม่ถนัดจะรูดให้ไม่มีปัญหา ก็ นิ่มอยู่นะครับ โอเคอยู่ เขาบอกซักถอดซักได้ โอเค เดี๋ยวผมลองเทสให้ดูนะครับ เอาเบา นี่นะครับ ก็ติดตั้งเสร็จครับ ก็ใช้ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย คน หกน้ำหนักแปดสิบเนาะ น้ำหนักตัวประมาณแปดสิบเจ็ดสิบนะครับ ความใหญ่เนาะ โอเคนะครับ อย่ามาดูกันนะครับ อ๋อ น้องนิสาน โอเคนะครับ ก็หากใครสนใจสั่งซื้อก็กดฝั่งซ้ายมือ ดูที่ผลิตภัณฑ์ในคลิปได้นะครับ หรือใต้คลิปเนาะ แล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ